เดินออกมากับคุณลุงอะค่ะ เดินออกมาจากบ้าน ทีนี้ก็แยกไปทำงาน ก็เลยโทรหาลูกสาว เพราะว่าลูกสาวจะมา บรรยากาศในเมืองวันนี้ค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยคนก็จะออกมาข้างนอกค่ะ แต่ว่าคนไม่เยอะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากมาย นัดกับเพื่อนยังไม่ออกมาเลยเพื่อนอ่ะ ก็เลยออกมาเดินเหงาอยู่คนเดียวตอนเนี้ยอ่าความจริงคุณลุงจะไปทำงานแม่เพ็ญก็ออกมาเดิน เดินรอเพื่อน บอกว่าให้คุณลุงเดินไปเพื่อนนิดนึง เพราะว่าจะได้ไม่เหงา จะได้ไม่เขิน ไม่เหงาหรอกแต่ว่าจะได้ไม่เขิน เดี๋ยวรอเพื่อน โทรไปหลายครั้งไม่ยอมรับสาย Hvilken skal du? เดินออกมากับคุณลุงอะค่ะ เดินออกมาจากบ้าน ทีนี้ก็แยกไปทำงาน ก็เลยโทรหาลูกสาว เพราะว่าลูกสาวจะมา แกบอกเอาไว้แล้วค่ะ ส่งข้อความมาเมื่ออาทิตย์นี้แหละค่ะ สามวัน สามวันสี่วันเนี่ย ส่งข้อความมาบอกว่าจะมา มาทำปอเปี๊ยะ ทีนี้แกก็กำลังมาแล้วค่ะ คุณลุงแยกออกไปไม่เป็นก็เลยโทรหาลูกสาว ลูกสาวบอกว่าอยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ที่ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามฝั่งแม่น้ำที่ที่แม่เพ็ญกับคุณลุงเดินเล่นบ่อยๆ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปหา ไปหาลูกสาว <laughs> เดินไปลัดแก แกมาถึงเมืองแล้ว ไปค่ะ ไปหาลูกสาวคนเดียวไม่เป็นอ่ะ ไปเล่นกอล์ฟกับน้องสาวคนสวยมาแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยตอนนี้จะไปหาลูกสาว ยังใส่กระโปรงเด็กอยู่เลย กระโปรงตีกอล์ฟ <laughs> คุณลุงบอกว่าใส่ได้ไม่เป็นไร ไม่น่าเกลียด ไม่เป็นก็เลยใส่มา มารับลูกสาว ลูกสาวจะว่าน่าเกลียดหรือเปล่าไม่รู้ อายุป่านนี้แล้วอะไรเงี้ย ถ้าคุณลุงบอกว่าไม่น่าเกลียดอะไรเงี้ย ไม่เป็นก็ เอ่อโอเคแล้วค่ะ ใช้ได้ <laughs> เนี่ยค่ะ สะพาน ก็จะมาเจอลูกสาว คิดว่า คิดว่าจะไปเจอกัน หลังก่อนที่จะขึ้นสะพานนี้ค่ะ เพราะว่าแกยังไม่ ไม่ขึ้นฝั่ง ยังไม่ขึ้นสะพาน ให้ชมวิวไปด้วยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย แดดดี สะพานนี้เขาจะลงปีนี้แหละค่ะ แต่ว่าเดือนไหนนั้นยังไม่รู้ ถ่ายไว้ก่อน อันลงแล้วจะคิดถึง <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้เดินแล้วค่ะ นี่ก็เดินมาเกือบจะสามปีแล้วค่ะ สะพานเนี้ย ไป รับลูกสาวชมบรรยากาศไปด้วย รับลูกสาวมาเลยค่ะทุกคน <laughs> ทีนี้เราก็จะทำอาหารแล้วค่ะ ยังไม่รู้เลย จะทำหรือเปล่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเขาจะมาทำนั่นทำปอเปี๊ยะทอดโวรุนลึก <laughs> ตอนนี้ก็เดินกลับแล้วตอนที่เจอกันนะไม่ได้ถ่ายลืม เห็นหน้าลูกสาวตื่นเต้น <laughs> รีบมาทักทายกันตื่นเต้นลืม ลืมถ่าย โอเคค่ะ ทีนี้ก็จะเดินผ่านเมือง